สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีเส้นด้ายนะฮะ เส้นด้ายเลี่ยมเงินเก่านะครับ เนี่ย เลี่ยมโบราณเนี่ยนะครับผม เนื้อจัดดีฮะ นี่มีมวลสารตรงนี้เป็นก้อนนะครับผม มีเม็ดพระธาตุนะครับ พระคมสวยนะเลี่ยมเงินเก่านะฮะ เลี่ยมแบบโบราณนะครับผม เนี่ยเส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับ เลี่ยมมาแบบนี้เลยครับ เป็นเงินเก่านะครับ ผมใช้เลยนะฮะ เงินเก่าเงินแกะลายด้วยนะครับ นี่ฮะ เลี่ยมปิดหลังมานะครับเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยครับผม สวยดีนะ เงินเก่านะ คลาสสิกดีนะ นี่ครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สวยผ้าสวย นะฮะผ้าบ้านๆเลยครับผม ขึ้นคอได้เลยนะพร้อมใช้เลยนะครับ เลี่ยมกันน้ำแบบโบราณนะครับผม เนี่ย เลี่ยมเงินนะเงินแท้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับเอา 4,500 นะครับผมทักมาคุยกันขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์เนาะ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับเลี่ยมเงินเก่าคลาสสิกพร้อมใช้นะ 4,500 บาทครับผม นี่ฮะทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับทางไลน์เนาะ เนี่ย แบบนี้เลยครับผม 4,500 พร้อมส่งด่วนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ